ได้ปู่ชิวมาครับเรียบร้อยไปโรนันเอาคิวไปนะครับผม
เอาฮะ3-1 เปิดจุดไปแล้วด้วยครับแบบนี้
โดดลงมาครับแดงแจ๋งลงมาเลยทีเดียวรอบๆนั้นก็จะมีเป็นเอรีนาที่ขยับออกซ้ายๆมาให้หน่อยนะครับแล้วก็มี Made in Thailand ครับที่ลงมาหารถเพื่อที่จะขยับขวาออกไปครับ
ใช่ครับ เอาฮะรอดูวงที่1กันครับว่าจะอัปเดตไปในทางไหนนะครับ
มาดูกันดีกว่าครับ วงเฟสแรกใกล้จะปรากฏขึ้นมา ใกล้แล้วแหละ
มับโอ้โห
มับ
นี่ขึ้นไปด้านบนต้นสายลายเครื่องบินเลยครับกลางวงตรงนี้เป็นบริเวณยาสนายาเนาะที่ใกล้ที่สุดนะครับเช่นเดียวกับตรงนี้ครับเจมค่อยๆไหลขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยเป็นทางด้านนูรินนะครับที่ส่องไปหาทางด้าน Made in Thailand อยู่ฮะ
เอาล่ะส่องเพลินๆอยู่ครับเพื่อนบอกเคาะข้างหน้าเนี่ยเขาไปลำบากมากเลยอะก็เลยพยายามที่จะคอยโฟกัสให้นะครับแต่รถด้านหลังมาเสียงดังฟังชัดเลยนูรินเลยรีบขึ้นรถแล้วหนีออกไปครับ ทันหรือเปล่าครับเจเยอร์ขับมาชิดข้างปุ๊บโดดลงเอาอะไรครับยังไงดีมาติก้าควักมาแล้วเป็นมินิครับที่พยายามเคาะใส่นูรินไปครับรถดริฟไปหนึ่งทีแต่ว่ายังคงตรงต่อไปได้ยังไม่เป็นไรมากแม้ล้อจะแตกไปหนึ่งข้างนะครับ
อุ้ย โอ้โหแล้วเจเยอร์แกขับตามฮะขับตามไปด้านหน้ายังไงมีเพื่อนเขารอรับอยู่เหมือนกันตรงนี้เจกุรอฟครับเดินไหลมารู้ตำแหน่งชัดเจนแล้วเพื่อนแจ้งไว้ยังไงกระโดดลงมาก่อนโอ้โหแล้วเลี้ยวกลับไปฮะเจเยอร์
โอ้โหถือว่ามาขัดจังหวะได้ดีเหมือนกันธนวัฒน์นะยิงสอยหลังปูชิวแทนเลยครับผมร่วงลงมาแบบนี้เอ็กซ์คลูเซียครับต้องพยายามช่วยค้ำเอาไว้ครับ
โอ้ย ใช่ครับเอาละอีกฝั่งหนึ่งคิมซิวะครับเปิดน็อกซิกแซกแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปเลยนะครับและเอ็กซ์ครูเซียยังไงเปิดน็อกธนวัฒน์ทีเอสไปครับเอ็นยูมาเปิดน็อกตองเคเหมือนกันพยายามซ้ำอยู่ยังไงเอ็กซ์ครูเซียถอยกลับมาด้านหลังกันก่อนเอ็นยูมาซ้ำตองเคออกจากเกมไป
อุ้ย เรียบร้อยไปครับผมทีมชาติไทยยังรอดตัวนะครับด้านหน้านี้นูรินจะขึ้นไปช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าทางอื่นนี้แยกย้ายกันไปแล้วครับทางบุรีรัมย์ที่เข้ามาใกล้ด้วยนะครับผม
โอ้โหตรงนี้หนาแน่นจัดๆนี่ฮะรวมๆนี่5ทีมได้แล้วนะตอนนี้ครับมีบุรีรัมย์กับทางด้านของ E Arena มาด้วยตรงนี้ขับผ่ากลางมาโดนยิงมาแล้วเรียบร้อยเลยครับลงสมายเปิดน็อกซิซี่ไปครับและพยายามซ้ำอยู่แบบนี้หวานหวานนะได้คิวไปก่อน
เฮ้ย เอา สามออกไปหนึ่งที่เหลือผ่านไปได้ครับผมดูน่าจะรอดกันหมดครับเอ๊ะนี่ผมสงสัยฮะเขาเป็นอะไรกับตัวย่อหรือเปล่าแต่ละทีมอ่ะเจครับผมยิงเคาะไปฮะได้ไหมยังไงเห็นว่าได้ตรงกลางทางครับเอ็ดดี้ถูกซ้ำไปโดยเจมนะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนครับ
โอ้โหเห็นชัดเจนเลยแบบนี้ถ้าวิ่งออกมาโล่งๆเนี่ยเรียบร้อยแน่ๆแล้ววงอัปเดตไปแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ
โอ้ยแฟลชรอแล้วรอเลยฮะน่าจะปักหลักยาวจนเขาออกมาแล้วแหละtest player เหมือนกันนะสำหรับทางเพอร์มูดครับแต่อันนี้ชนเพื่อนไปเรียบร้อยฮะ
อ่ะและนี่ครับวงที่ 1 อัปเดตมาแล้วอัปเดตเป็นวงที่2นะครับไปด้านขวาของยาสนายาครับ นูรินแจงกูรอฟนะครับปู่ชิวเอ็กคูรูเซียวงอัปเดตไปต่อเนื่องโอ้โหเข้าหาทางด้านของวาลดันและชาร์เปอร์ครับ
ไปครับผม ออกห่างมาแล้วไปที่แฮมซี่ครับเอาล่ะมาดูกันแฮมซี่สอยแฟลชมาแบบนี้เพื่อนที่เหลือจะเข้ามาแจมหรือเปล่าแฮมซี่ซ้ำออกจากเกมไปแล้วจันโมเมนต์ไปยิงใส่พีเตอร์แม็กนะครับและพีเตอร์แม็กก็ถูกเกี่ยวจากเกมไปเหมือนกันครับนี่ไงโบกปุ๊บมา3เลยครับและชาร์เปอร์ที่เหลือคนเดียวแอบเนียนหลังประตูโดดเข้ามาปุ๊บลูด 2แล้วยังไงหรือว่าจะครบทีมเฮ้ยแฮมซี่ครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะรอบนี้ครับหยอดระเบิดดักไว้เอายังไงเขาโดดออกมาด้านนอกก็หยอดระเบิดออกไปด้านนอกนี่แหละแล้วก็วนกลับเข้าห้องน้ำยังมีเวลาเติมยาอยู่เหมือนกันครับและมีลูกซองในมือด้วยนะสำหรับแฮมซี่ครับ
เฮ้ย อุ้ย ใช่ครับเอ็กโคเซียเมื่อสักครู่ก็ได้แต้ม kill มาเหมือนกันแล้ววงอัปเดตต่อเนื่องไปนะครับแฮมซี่ตรงนี้รอรับอยู่ยังไงอีกฝ่ายหนึ่งไอบาสเปิดน็อกบอสเซนไปครับ
เฮ้ย เอาล่ะโมโลท็อปอัดไปก่อนครับ1ลูกครับหวังเผาให้หมด FW Esport ได้มา6 kill ครับถือว่าเอาตัวรอดมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะเจอหนักครับเจอหนักนะเสียไปเสีย2ผู้เล่นเท่านั้นครับเอาล่ะรถของทางบุรีรัมย์ครับขับวนไปวนมาอยู่ใกล้ๆกับทาง Made in Thailand ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอยากจะเข้าไปเมื่อไหร่อาจจะพยายามวนจนระเบิดเขาหมดก็ได้ครับ Made in Thailand บอกว่าไม่ปาดักใกล้ๆแล้วปาอัดลงไปด้านล่างนี่แหละวนไปวนมานานเหลือเกินแล้วห้องตรงนั้นมันอยู่ยากครับระเบิดมันทะลุไปโดนได้เหมือนกันนะเจครับเปิดได้มาเป็นเกาะก่อนไปทางชิกซิ่ง
ใช่ฮะแล้วกด space ต่อเนื่องไปยังไงด้านขวาตรงนี้อยู่คนเดียวน่าจะโดนซ้ำและเรียบร้อยเป็น kill ของ O2 Skirt ไปครับจาก 47 Gaming นะครับตอนนี้ Made in Thailand ส่องไปด้านซ้ายเห็นตำแหน่งของนอด้าแล้วเป็นระเบิดขอ้งเจเนอรัลตรงนี้เปิดมาลงสมัยน็อกดาวน์ไป
โอ ย เอาละสิยังไงดีนอด้า ยังรอดูอยู่ครับผมด้านบนดูเหมือนเขาจะลำบากเข้าไปหาหรือว่าจะถอยออกมา เราเองก็ลำบากเหมือนกันนะมี2คนครับขอวนไปอยู่กับเพื่อนก่อนครับโกนซี่สโมกรอแล้วครับเราก็ขึ้นรถไปด้วยกันนะแป๊บนึงเพื่อนขึ้นเรียบร้อยไปครับออกตัวครับ
เอาฮะไหลเข้าไปกันต่อสำหรับบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ได้มา4แต้มคิวตำแหน่งเนี่ยต้องรอดูว่าจะอ้อมไปในทางไหนนะครับตอนนี้คือในวงเนี่ยแน่นจัดเลยนะครับบ้านนานาก็มีคนเหมือนกันโดนยิงกดมาจากเจและเรียบร้อยเลยเป็นเจไดตรงนี้เปิดน็อกโคนาซี่ไป
เฮ้ย นี่ฮะเจเจเหมือนกันนะช่วยกันนะ <laughs> เจยิงมานะครับผมและเจไดยิงต่อนูรินครับไปซูเปอร์แจ็คเคได้ครับและเจไดยิงซ้ำเอาคิวมานัวด้าสามารถสวนโอทูสเกิร์ตไปได้1คนทำให้ตอนนี้เหลือกันเป็น1-1แล้วครับสำหรับ47และบุรีรัมย์
ใช่ครับเอาฮะเจไดดักรอตรงทางขึ้นตรงนี้นะครับแล้วเดินไหลมาตรงนี้นอด้าซ้ำออกไปก่อนอีกฝ่ายหนึ่งบอสเซนแล้วเดินไหลมาเรียบร้อยเลยครับบุรีรัมย์โดนส่งออกจากเกมไปจากเจไดครับโอ้โหบุรีรัมย์จะอีสปอร์ตครับจบอันดับที่10
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่จบตรงนี้ยังไม่จบมาดูกันว่าแฮมซี่จะสามารถน็อกคนที่4ได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่กด3มานานนะเหลือเป็นเรสคนเดียวครับสำหรับเดย์เทรดเกมมิ่งครับซึ่งข้างในเขาถือลูกซองรอแล้วไอ้ระเบิดลอยเข้าไปและระเบิดลูกนั้นโอ้ย 65 damage ยังไม่ถึงตายเรสครับเอาต่อครับเอาต่อครับจังหวะเขาปีนออกมาโดนลูดไปยังไม่ตายอีกฮะ
อุ้ย อุ้ย โอ้โหแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนูรินโดนซ้ำออกจากเกมไปแล้วนะครับเพชรเด็ดเปิดน็อกซุปเปอร์ตีเหมือนกันตรงนี้เลือดเหลือนิดเดียวแต่ในใจยังไงโถมออปชั่นกันไปก่อนตรงนี้เดินไหลมาแดงกุนูฟนะเปิดซ้ำซุปเปอร์ม็อบออกไปเลยครับ
โอ้โห เอาอะไรครับผมระเบิดหมดกันหรือยังนะดูเหมือนว่าจะถมกันหนักมากเหมือนกันนะหนีเสียครับพยายามที่จะสเปรย์ลงไปเรื่อยๆครับและสรุปแล้วเรสเป็นคนเก็บแฮมซี่ได้ชาร์เปอร์หายออกไปไม่สามารถเก็บครบ4ได้ครับ
ใช่ครับเพชรเดชก็ส่งฟูลเซนออกจากเกมไปครับจบอันดับ8ไปตรงนี้ ทีมชาติไทยครับตัดสินใจปล่อยเลยครับแล้วก็ทิ่มเข้าวงไปด้านหน้าเป็นบ้านของเลสนะครับที่อยู่คนเดียวตรงนี้ได้บายยิงสู้เหมือนกัน
โอ้ยลูดเข้าหัวเลยฮะเรียบร้อยไปโดยแจนคุนูฟครับผมตัดเรสออกจากเกมไปเดย์เทรดออกไปอันดับที่
อุ้ย
7 นะครับหายกันไปหนักๆหายกันไปเยอะๆตอนนี้วงเฟส 6 เหลือ 6 ทีมครับ
ใช่ครับโอ้โหเดือดเดือดนะมาสวยๆสำหรับทีมชาติไทยนะครับปู่ชิวส่งบอสเซนออกไปครับ FW Esport จบอันดับ5ไป
เอาสิกลายเป็นว่าทีมชาติไทยครับขึ้นมานำที่ 12 แต้มครับได้ไปทั้งหมด 8 คิวและยังมีชีวิตรอดอยู่ดึงเพื่อนกลับขึ้นมาได้ด้วยครับและมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะที่ได้ไก่ในเกมแรกไปอีกทีมหนึ่งก็คือ MiTH Thailand ครับซึ่งก็มีกันอยู่ 3 คนเหมือนกันมาดูกันต่อดีกว่าว่าปู่ชิวจะสามารถลั่นสไนเก็บเจเนอรัลได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหแล้วโล่งจัดๆเลยนะด้านหน้าตรงนั้นครับ
เฮ้ย
ปู่ชิวส่องไปพยายามหาร่องอยู่ครับ
โอ้เขาไม่โผล่หัวมารับกระสุนนะตรงนี้ จะเคาะล้อเนี่ยก็เสียดายกระสุนเหมือนกันกระสุน AW อะ
โอ้โหยากจริงๆนะสำหรับ General ในเฟสถัดไปครับเพราะว่าอีก30วิเนี่ยวงจะบีบมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าพวกเขาเนี่ยโล่งเลยนะสำหรับ General ครับ
ใช่ครับดูเหมือนว่าจะมีกระสุนเยอะเหมือนกันนะในกล่องนะถอยกลับมาเหมือนจะเก็บกระสุนแล้วยิงให้รถพังเลยครับเจเนอรัลไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาตัวออกมาได้หรือเปล่าครับ ควันเริ่มขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับ เอ็กซ์เซียครับปีนหลังคาส่องๆไปก่อนนะครับ Made in Thailand ตอนนี้เหลือ3คนเข้ามาใน top 4เหมือนกันนะรอบนี้ครับ
3 คนนะครับผมจริงๆก็จะเหลือ4คนแหละแต่ธนวัฒน์เนี่ยชื่อยาวไปนิดนึง
<laughs> แต่ไม่อ่านไลน์กลุ่มโดนตัดไปก่อนนะ
เจครับ เจครับพยายามที่จะส่องไปบนบ้านมีเอ็กซ์คูเซียอ้าวเจไดโดนยิงเคาะไปก่อนครับ
โอ้ย
โอ้มุมด้านบนนี้ก็แอบโดนได้หลายด้านอยู่เหมือนกันนะสำหรับเอ็กซ์คูเซียนะ
ใช่ครับ นี่ครับเจเนอรัลโอ้โหเข้าหัวไปแต่ในใจยังไงต้องนั่งปั๊มยาวเลยแล้ววงฟ้าบีบมาแล้วด้วยเอาละสิเจเนอรัลครับ
อู้ โห นี่เอ็กซ์คูเซียนี่รอดักเลยครับยังไงเขาก็ต้องออกครับแต่ที่ต้องระวังคือตัวเองก็ต้องขยับเหมือนกันนะเพราะวงฟ้านี่รุนแรงมากสำหรับวงเฟส 7มาดูกันดีกว่าครับใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะจังหวะขยับมาโดนเจยิงมาอุ้ยแล้วเลือดเหลือ6โอ้ลงมาด้านล่างยังคงรอดได้ครับเอ็กซ์คูเซีย
โอ้โห ใช่ครับมาดู Made in Thailand กันบ้างตอนนี้เข้ามาในวงกันหมดแล้วนะครับส่องไปด้านขวา General ยังคงอยู่ที่เดิมครับวงฟ้าก็บีบมาเรื่อยๆแล้วเป็นเจกุรอมาตรงนี้ส่ง General ออกไปครับวาลไดสปอร์ตจบอันดับ4
โอ้โหเจไดช่วยกันยิงกับอาครับได้ปู่ชิวมาครับเรียบร้อยไปโรนันเอาคิวไปนะครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคน3-2-1ครับ Made in Thailand รอบนี้แม้ว่าคิวจะไม่เยอะแต่เหมือนโอกาสกินไก่จะเยอะสุดแล้วเลยครับ
ใช่ครับนี่ครับเปิดน็อกไปอีกหนึ่งแล้วซ้ำมาจากเกมไปเลยครับจากลาเต้ตรงนี้ยังไงเจคอบกระโดดขึ้นหลังรถกันมาก่อน
ลงมาเก็บของแป๊บหนึ่งอ่ะจังหวะค่อนข้างได้เปรียบเลยครับเพราะว่า3-1 ต่อ 1เราแค่ดักทีมที่เหลืออยู่ที่ว่าใครจะรอดมาคนสุดท้ายเฮ้ยหรือว่าจะสูงก็ไม่โดนยังไงเจไดได้มาครับคิวนี้2แต้มสำหรับเขาเลยครับ
อุ้ย เอาฮะ3-1เปิดจุดไปแล้วด้วยครับแบบนี้เดินหน้าเข้าใส่เลยแล้วการสำหรับเจคอบมีคนค้ำอยู่ด้านหลังด้วยเป็นทางด้านของลาเต้นะครับ
ยังไงอะมาดูกันนะ1-3นี้ครับจะได้น็อกกลับมาหรือเปล่าเอาไม่ต้องลุ้นเลยระเบิดลอยลงแหล่งครับผมปิดไปเรียบร้อยโดยเจคอบครับ Made in Thailand ครับขอไปก่อนเลยสำหรับเกมแรกนะครับบอกเลยฮะมาดีมาสวยฮะ